สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแย่ไข่มดแดงแต่ก่อนอื่นที่จะไปดูนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี ไม่แดง
เรามีผลไม้มาให้ดูค่ะ
มา
นั่นก็คือ
หมักหวด
หมักหวด
มาหัด
กินหรือยังกินแล้วเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่ได้กินค่ะ
กิน
เออเอา
ยังไม่ได้กินเลย เรายังไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเพิ่งเอามานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวัสดิ์นะคะ
นะ
ตอนนี้นะคะเราจะมาได้มาขุดมันแจวนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินอันนี้โชว์นะ มากินคนละลูก ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะ มันต้องล้างไหม
กินได้เลยไม่ได้แล้ว
อะไรหยิบอันไหน อันนี้มันจะเป็นรสชาติแบบไหน
อันนี้ยังไม่สุกกินไม่ได้ต้องกินเม็ดดำๆแดงๆ
อันนี้อ่ะ อันไหนจะสีอะไร
เอาเม็ดดำ
เราจะไปกินสีดำนะ มันมีขนด้วยอ่ะ
กินได้เลย
กินเลยนะกลัว เอ้ย เป็นยังไง
อ่ะหวานไหม
ขอกินเลยนะ กลัว
กินได้กินได้กินเลย
กลัวมันจะเป็นแบบ มันนอนนะ กินเลยนะ
กินเลย
กลัวกลัวกลัวหนึ่งสอง
เป็นไง อร่อย
ไม่ได้รสชาติ เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกลูกหนึ่งค่ะ อีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะมาขุดมันแก้วกันค่ะ
ใช่เลย มันแก้ว
นี่ค่ะ ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ดูค่ะทุกคนดู
อันนี้เป็นยังไง
ค่ะทุกคนเห็นไหมอันนี้วิธีการขุดนะคะ ดูเฮ้ยมีสองลูกค่ะทุกคน
เอาเล็ก
ลูกนี้ลูกเล็กนะ มันจะมีอีก
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วนะคะตอนนี้
หัวใหญ่มาก
ย่าเจอแล้วนะคะ หัวใหญ่มากเลยทุกคน ถ้าใครอยากกินคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ
ย่าพาจะไปส่งเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
จ้ามากิน
มาขอเอาก็ได้ค่ะ
มาเลยค่ะที่สวน
โอ้ที่สวนค่ะ อันนี้ที่สวนนะคะ เดี๋ยว ก็ ข้างหลังของเรานะคะ ก็มีถั่วด้วยนะเนี่ยก็เอ้ยชาบูค่ะทุกคน
ขุด
เรามีหมาด้วยนะเรียกขอชื่อว่าชาบูนะคะ
เรียกมันมาสิ
ชาบูชาบู ชาบูชาบูชาบู
มาเลยค่ะที่สวนค่ะ
มาเลยค่ะ มีหมาตัว
ดูนี่ก่อนค่ะ
อ้วนจีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เลี้ยงลูกเจี๊ยบไว้เหมือนกันค่ะ หลากสีนะคะ แต่ไม่มีสีส้มค่ะ
มาค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะเรามาขูดต้นนี้บ้างค่ะ
ดายืนขึ้น
จะเป็นยังไงเนาะ
เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
ทุกคนคะร้อนมากๆเลยนะคะใครอยากได้สีเอสไปเยอะๆค่ะ คนเห็นไหมเนี่ยค่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ
ดึง ดึงขึ้นมาเลย โยกโยกหน่อย
โอ้ ทุกคนเราไปให้ย่า ข้างหลังตรงนั้นนะคะก็จะเป็น เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นถั่วนะ อันนี้ถั่วท่านะค่ะ อันนี้ถั่ว อันนี้
ฝักยาว
ถั่วฝักยาวค่ะยาวจริงๆค่ะ อันนี้ต้นมะม่วงอะไรไม่รู้นะ นี่ค่ะตรงนี้ก็มีหมดค่ะตอนนี้ชาบูก็มานั่งรอนะคะไม่รู้อยากกินหรือมานั่งเฉยๆนะคะ ต้นนี้คือต้นอะไรไม่รู้เดี๋ยวพามาดูค่ะ อันนั้นมาดูต้นนี้แล้วต้นอะไรไม่รู้อ๋อรู้แล้วค่ะต้นข้าวโพดค่ะโอ้ย ตอนนี้น่าจะข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดไม่รู้ค่ะจะไปได้แล้วเนอะ
ว่าอะไรทั้งนั้น
คลิปนี้ถ่ายยาวหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเรา ทุกคนค่ะมาดูค่ะแตงโมจิ๋วค่ะโอ้โห ชาบูนะคะ แตงโมจิ๋วค่ะสุดยอดมาก ใครอยากได้ CS กับ CSR แตง
อ๋อชาบูจะกินแล้ว
คิดว่าเป็นลูกบอลนะคะ
โอ้เยอะเลยค่ะ หลุมนี้เยอะเลย
ทุกคนค่ะดู ตอนนี้แตงโมค่ะ
เสร็จชาบูเรียบร้อยแล้ว
มาค่ะ เสร็จชาบูแล้วค่ะทุกคนดู ชาบูทั้งนั้นค่ะ ชาบูชาบูชาบู
หลุมใหม่ค่ะ
แตงโมนี้น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้แตงโมจิ๋วนะปาดได้ เอาไปปาดดู
ดูนะ
ถือเอาอะไรมาคาบไปเลยนะ
เยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ดูสิคะ
จุ่มเดียวเยอะนะคะหลุมเดียวแล้วเนี่ย ดูค่ะ สดๆนะเนี่ย
เดี๋ยว
กินกับข้าวอร่อยค่ะ แล้วขุดอีกนะคะ มีอะไรไหมเนี่ย เหมือนจะเจอค่ะเหมือนจะเจอ มีไหมนะ
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
พี่เจอแล้วค่ะทุกคน
พี่เตยมา
ว้าว
พี่เตยขอจับหน่อย
เดี๋ยว โอ้
ค่ะค่ะเดี๋ยวค่ะ
มีเยอะเลยค่ะทุกคน มีเยอะทั้งนั้น ตอนนี้นะคะเรานะคะมาดูมะม่วงพันธุ์ฟาลั่นนะคะ ฟาลั่นจริงๆนะ
แล้วนี่ที่สิแตกหมดแล้วนะเห็นไหมนะ
ใช่ค่ะฟาลั่นมันแตกเพราะว่ามันคือฟาลั่นค่ะ
โอ้ แตกแล้ว
มดกัดค่ะ
เอาไปกินดูสิถามย่าที่กินได้หรือยังฟ้าลั่นเนี่ย
ย่ากินได้ยัง ตอนนี้ก็คือ พันธุ์ฟ้าลั่นค่ะใครอยากเอาไปกินกับน้ำปลาหวานเนี่ยได้ค่ะอร่อยถ้ากินกับน้ำปลาหวานเนี่ย